สวัสดีครับผมนุรถไถมือสองฮะวันนี้มี KUBOTA L สองสองศูนย์สอง DT มานำเสนอฮะ อ่าคันนี้เป็น KUBOTA อ่ายี่สิบสองแรงขนาดยี่สิบสองแรงเครื่องยนต์สามสูบ ให้ชมฮะ สักครู่สักครู่ อ่าครับผมนี่ครับเครื่องยนต์ เครื่องยนต์แห้งๆฮะ เรามีอยู่คนเดียวไม่มีคนถือกล้องให้ เครื่องยนต์แห้งๆเลย สามสูบ ยี่สิบสองแรง ดูรอบๆคันฮะ ยางหลัง เก้าจุดห้า ยี่สิบสอง ครับ ยางซุปเปอร์โตน ดูฮะดอกดอกเหลือเยอะฮะ ยางหน้าซุปเปอร์โตนฮะ ดอกเหลือไม่เท่าไหร่ฮะใช้ได้ใช้ได้อยู่ คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อครับ สามสูบโฟวิวยี่สิบสองแรง เนี่ยยาง ชมฮะ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูฮะ รถคันนี้ติดง่ายด้วย เปิดกุญแจไว้ลืม เผาหัวกันครับ เผาหัวประมาณอ่านับหนึ่งถึงสิบวิ อ่ะ เนี่ยฮะ เครื่องเดินนิ่งๆนะเบิ้ลกัน โห มาใหม่ฮะ ไม่น่าจะขี้โกงหน่อยนะ จริงเดินเบาต้องไม่ถึงต้องประมาณพันรอบหรือไม่ถึง อ่ะครับผม เบาะเบอร์อ่ะเบาะสภาพดี ยกหางให้ดูฮะ โอ้โหผมไม่ค่อยถนัดเลยฮะอยู่คนเดียว อ่ะ ยกครับ อ่ะ ยกครับวาง วางครับ อ่ะยกให้ดูอีกรอบครับ ขออภัยในความไม่สะดวกฮะหางฮะ โอเคอ่ะดูวิดีโอนะ พีโอสี่ speed อ่ะนี่ฮะ ก็จะงงๆนะอยู่คนเดียว หนึ่ง เราจะจับไม่อยู่ละ โอเค สองอาจจะไวกว่าเดิม สาม เนี่ยฮะสามอ่าสี่ อ่าสี่จะไวนะฮะ พี่โดมีให้เลือกสามอ่าสี่ระดับ โอเค อ่าเราจะขับไปดูฮะ อ่ะเกียร์สามแล้วออกตัวเกียร์สามแล้วเอา เดี๋ยวขอเปลี่ยนเลนกล้องกันนะ อ่ะขอเปลี่ยนเลนกล้องเป็นเลนกว้างกันนะเกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ท้ายเงียบๆครับ อ่ะ เดี๋ยวจะฟรีล้อหน้าให้ดูฮะตะกุยให้ดูเนี่ยเป็นโฟ ปั๊บ อ่ะ ดูนะดูล้อข้างนี้ อ่าดูฝั่งนี้บ้าง ร้อยปี มันอยู่คนเดียวครับไม่ถนัด อ่าโอเค อาจจะปลดนะ ปลดแค่แค่กดลงไป อ่าดับเครื่อง อ่าสตาร์ทใหม่สตาร์ทง่ายๆ โอเค อ่ะฝากไว้ด้วยครับกับ KUBOTA L สองสองศูนย์สอง ดี ที เครื่องยนต์สามสูบยี่สิบสองแรงม้า โฟวิวเนี่ยฮะรอยเบรกเมื่อกี้ เบรกดีครับเบรกดี เครื่องยนต์สามสูบยี่สิบสองแรงม้า ยางหลังสวยๆคันนี้ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันบาทตั้งไว้แปดหมื่นเก้าพันบาท แต่ผมไม่อยู่ ผมไม่อยู่อ่า แปดหมื่นเก้าพันบาทละ ไม่ได้จัดโปรนะนะเดี๋ยวจัดเล้าๆให้เลย อ่ะท่านที่โทรมาฮะ ลดไปเลย เหลือ เจ็ดหมื่นเก้า เจ็ดหมื่นเก้าครับ จัดโปรเลย เราเราฮะเจ็ดหมื่นเก้าเท่านั้น KUBOTA L สองสองสอง DT เจ็ดหมื่นเก้า นะ เรามาก ไม่มีอะไรเล้ากว่านี้นะฮะเจ็ดหมื่นเก้า โทรมาศูนย์แปดสองสองสามแปดแปดสี่สี่สามครับนุรถไถมือสองอะดูรถได้ที่ตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะ เครื่องยนต์สามสูบขับเคลื่อนสี่ล้อ อ่ะโอเค เจ็ดหมื่นเก้าเปิดราคาเล้าๆเลย ว่าจะเปิดสักแปดหมื่นเก้านะคันนี้เอาไปมา เปิดเจ็ดหมื่นเก้าครับรถใช้งานในทุกระบบครับเครื่องเกียร์ท้ายพีโดไฮดรอลิกเพลาหน้าฮะ มา เจ็ดหมื่นเก้าเท่านั้นฮะไม่แพงฮะเจ็ดหมื่นเก้าจัดส่งทั่วไทยใกล้ไกลไปหมดครับค่าน้ำมันคุยกันครับผม เจ็ดหมื่นเก้าครับไม่แพง กับ KUBOTA L สองสองสองครับ DT ขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์สามสูบ รถเก่าบ้านครับผม สภาพดี อ่ะท่านใดสนใจดูรถตัวจริงที่ตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับศูนย์แปดสองสองสองแปดแปดสี่สี่สามครับ อ่ะไม่พูดเยอะแล้ว โอเคครับผมสำหรับผมวันนี้นุไถมือสองขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ